สวัสดีท่านอาจารย์แล้วก็นักศึกษาทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของโปรแกรมที่ชื่อว่า Google Calendar ซึ่งเป็นปฏิทินที่ Google เนี่ยได้พัฒนาขึ้นมา ทำไมต้องมีปฏิทินครับผม ก็คือระหว่างที่อาจารย์ นัดหมายนักศึกษาในการส่งงานในการเข้าเรียนหรือการสื่อสารกันในองค์กร ให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของกำหนดการต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่การประชุมนะฮะการกำหนดการประชุมออนไลน์เนี่ยเราจะใช้ Google Calendar นี่แหละเป็นตัวที่จะบริหารจัดการกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่า Google Calendar เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันที่ที่อาจารย์เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดใส่ไว้ในมือถือก็ได้ ใส่ในแท็บเล็ตหรือว่าเปิดจากเบราว์เซอร์ตรงไหนก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เรามี รายละเอียดที่จะมาแนะนำให้กับอาจารย์ได้เข้าใจนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเชิญตามขั้นตอนเลยนะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ อยากให้อาจารย์ทุกท่านเนี่ยนะครับล็อกอินเข้าไปใน Account ของ ก็คือเราก็จะใส่ตัวอีเมลเหมือนเดิมนะครับอาจารย์เหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา เราก็จะเลือกอีเมล หลังจากนั้นก็ใส่ รหัสผ่านนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ เราจะใช้แอปพลิเคชันใดๆก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจาก เราล็อกอินเข้ามาที่ Google Drive นะครับอาจารย์ครับอย่าลืมนะฮะอันที่สองก็คือเรามาที่ตรงแอปพลิเคชันของ Google เนี่ยนะครับที่เป็นจุด เก้า จุดตรงนี้ พอกดเข้าไปปุ๊บอาจารย์จะเห็นว่ามันจะมีแอปพลิเคชันอยู่หนึ่งตัวที่ชื่อว่าปฏิทิน ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเป็นเป็น Calendar นะครับถ้าเรากดเข้าไปใน Calendar เนี่ยซึ่งผมเนี่ยได้ได้ได้ทำมาแล้วนะฮะได้สร้างขึ้นมาใช้งานอยู่สักพักหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้จะมาแนะนำในวันนี้ในส่วนของอันนี้วิธีการใช้งานนะครับก็คือในปฏิทินของ Google Calendar เนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าตาของ Google Calendar เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะเป็นแบ่งเป็นรายละเอียดทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือในส่วนของคำว่าสร้างสร้างตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าการสร้างปฏิทินใหม่นะครับหรือสร้างกิจกรรมต่างๆนะฮะซึ่งเราสามารถที่จะมากดตรงนี้ได้ อันที่สองนะครับก็คือในส่วนของมุมมองย่อยนะครับในส่วนของที่เป็นเดือนนะฮะอาจารย์สามารถที่จะดูได้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของวันนี้เราอยู่ที่วันที่แปด วันพุธที่แปดเมษายนปีสองพันยี่สิบนะฮะอาจารย์สามารถที่จะเลื่อนเป็นดูนเป็นเป็นเดือนไล่ไปเรื่อยได้นะครับ หรือ อีกมุมมองหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์ ดูมุมมองเมนูใหญ่เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่วันที่แปดวันพุธที่แปดเมษายนเหมือนกันนะฮะเราสามารถที่จะเลื่อนเป็นเดือนได้ เลื่อนเป็นเดือนถัดเป็นเดือนเดือนไปนะฮะ แล้วกลับมาก็คืออาจารย์กดปุ่มที่ชื่อว่าวันนี้นะครับปุ๊บมันจะกลับมาที่ สถานะของวันในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนทางด้าน ด้านด้านบนนะครับก็เป็นเมนูมาตรฐานของ Google นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการอะไรต่างๆเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของ Google ได้นะฮะส่วนด้านล่างทางซ้ายมือเนี่ยนะครับก็คือแอปพลิเคชันเอ่อคือปฏิทินย่อยๆนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะไปใช้งานปฏิทินร่วมกับคนอื่นได้นะฮะซึ่งในคอร์สเนี่ยผมก็จะมาแนะนำให้อาจารย์ได้ใช้ตามลักษณะข้อมูลดังนี้เลยนะครับผม